ออ่ะถ้าพูดถึงเพลงของลิซ่าเนาะก็ต้องบอกต้องยอมรับจริงๆนะ LALISA มันนี่
ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่ออกเพลงมาก็คือโอ้โหมันเป็นกระแสที่คนไทยพร้อม support
อืม
แล้วทุกคนก็ตื่นเต้นไปกับทุกๆเพลงของลิซ่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นลิซ่ารู้ใช่ไหมคะว่า
อืม
LALISA ทำให้พาหุรัตขายชฎาขาย ชุดไทยชฎาก็คือโซเอาตลอด
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ
ใช่
อ๋อโอเค
รู้สึกไงบ้าง
เออมันเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆของหนูที่แบบว่าเราได้ใส่ชุดไทยใน เอ็ม วี ของเราแล้วแบบทั่วโลกได้เห็นอะไรเงี้ย <laughs> โอ๊ยจะร้องไห้ ภูมิใจค่ะภูมิใจจริงๆแล้วก็แบบอืม happy มากๆค่ะที่ทุกคนชอบ
อันนี้พี่พูดจากใจนะและเชื่อว่าคนไทยทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันก็คือขอบคุณลิซ่า
โอ้ยขอบ
จริงๆเนาะใช่ไหมฮะขอบคุณลิซ่าเนาะปรบมือให้ลิซ่าได้ไหมฮะลิซ่าคือศิลปินระดับโลกลิซ่าคือความภูมิใจของคนไทยทุกคนและลิซ่ามีเพลงของลิซ่าเองแล้วเอาแบบว่าความเป็นไทยใส่ลงไปในนั้นด้วยอ่ะมันคือแบบมันคือที่สุดยังไงพวกเราทุกคนขอบคุณลิซ่าจริงๆฮะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆฮะคือมันดูแล้วมันรู้สึกแบบว่าประทับใจมันตื้นตันใจจริงๆลิซ่าขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
เนาะเนาะใช่ไหมคะทุกคน